กูรูของเราวันนี้นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ธรรมชาติบำบัดนะครับอาจารย์หยางเผยเซินนั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งศาสตร์ที่เราจะใช้วันนี้เนี่ยอาจารย์เคยมาสอนวิธีการทำกัวซา
ฮะ วาซา เคาะ
อืม
เคยการครอบแก้วนะ
แก้ว
ค่ะ
ครับแต่วันนี้จะเป็นการ
กบจุก
กดจุด
ว่ากดจุด
กดจุด กดจุด
กบจุก
กดจุดเนี่ยนะ <laughs> มือเราธรรมดาเนี่ยนะ
ใช้มือของเรามากบจุกด้วย
ไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น
ไม่ต้อง
อ่าแล้วเราสามารถทำเองได้ไหมคะหรือว่าจะต้องเฉพาะอาจารย์ทำอย่างเดียว
ฮะ ได้ ผมส่งให้เราทำง่ายๆเรารู้ทีวีก็ทำได้ร่างดูที่ลกแม่ก็ทำได้
อันนี้มันมีมานานหรือยังครับศาสตร์นี้
ค่ะ
สักนี่จริงๆก็ของเหมือนกับฝังเข็ม
เหมือนกัน
มีแต่ว่าฝังเข็มเขาต้องใช้เข็มเข้ามาที่จุก
ครับ
ค่ะ
แต่ของเราก็ใช้นิ้วมากด
อ๋อถ้าอย่างนั้นผมย้อนไปนิดนึงว่าอัมพฤกษ์อัมพาต
อื ม
ฮ่าฮ่า
โรคนี้มันเกิดจากอะไรครับ
ตามแพทย์แผนจริงว่าของอามาพาตก็เกิดจากว่าเส้นเลือดอุดตันที่สมอง
ค่ะ
ครับ
นี่ก็ยังไม่หนัก
อืม
แต่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เส้นเลือดของสมองแตก อันนี้ทำให้อัมพาต
อืม
อ๋อถ้า
บางทีเราอุดตันอยู่ที่ข้างซ้ายก็ข้างนี้ก็
ซีกขวา
ค่ะ
เคลื่อนไหวไม่ได้
การควบคุมซีก
ค่ะ
แต่อุดตันอยู่ที่ข้างนี้ข้างนี้ก็เคลื่อนไหวไม่ได้
ขวา เช่นอาการชา
อ่า
ก็จะเป็นอาการเริ่มต้น
เราบางคนนะรู้สึกว่าไอ้ทำไมช่วงนี้นะชาแล้วก็ ยกมือไม่ได้เป็นข้างหนึ่งนะไม่ได้
อืม
อย่างนอนตะแคงปุ๊บตื่นเช้ามาแขนข้างนี้จะชา
สองข้าง อ๋อนี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวต้
อ๋อนี่ไม่เกี่ยวนะ
ค่ะ <laughs>
อ๋อ
องไม่อยากเข้าใจผิด
เออ ค่ะอาจารย์แล้วอย่างนี้มันมีสาเหตุที่เป็นโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เส้นเลือดในสมองเนี่ยมันตันอะไร
อ๋อ
บางทีกง
อย่างนี้ไหมคะ
อุกตังนะเขาก็ปกติก็รู้สึกว่าเวียนหัวปวดหัวแล้วบางครั้งเขาทำไมเอ๊ะพูดออกมาไม่ได้
ค่ะ เออ ค่ะ
แต่พังว่าอีกช่วงหนึ่งก็หายหรือ
ขยับปากไม่ได้ เออ
อืม
บางทีก็ปักเปี้ยวไป
เออ
ค่ะ
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็หาย
ค่ะ
หรือมือชาอย่างนี้ก็ต้องระวังแล้วก็เส้นเลือดเขาอุกตังแล้วมีแต่ยังไม่หนัก
ค่ะ
วันนี้ตรงกลางก็
มัน
ป้องกันกับรักษาหรอ
เออ
คือในศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะบอกเป็นเรื่องของเส้นเลือดอุดตัน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่บางศาสตร์เขาจะบอกเป็นเรื่องของระบบประสาท
ฮ่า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 
มันเหมือนกันไหมครับอาจารย์
นี่ก็ของภาษาปัจจุบันอะภาษาโบราณเราก็ไม่รู้ว่าเขาต่าง
อ๋อเรา
ค่ะ
กันตรงไหนเราก็เชี่ยวชาญแพทย์แผนจริงอย่างเดียว
ไม่รู้นะครับ แต่ของทางศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะ
อืม
ฮะ
พูดถึงเรื่องของเส้นเลือด
แต่ของอามาภาคเราพูดจริงๆนะป้องกันสำคัญกว่ารักษา
การอุดตันของเส้นเลือด
ค่ะ
รอถึงว่าเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ
ยากละ
โอกาสหาย100%น้อยเหลือเกินประมาณไม่ถึง 10% กลับมาปกติแต่ 90% ก็ไม่ตายก็โชคดีแล้วไม่ตายแต่ไม่ได้กลับออกมาก็เป็นมือ
ค่ะ เออ
เป็นพิการอ่
เคลื่อนไหวไม่ได้ขาเคลื่อนไหว
ค่ะ
ะไม่ครบ
ไม่ได้
ค่ะแล้วอย่างอ่าฮะ
ไอ้สำคัญที่สุดว่ากล่องเข้าโรงพยาบาลยังไม่เส้นเลือดยังไม่แตกนะเราต้องรักษาก่อน
อื
อ๋อก็
หรือบางคนก็พูดไอ้ผมไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นอย่างนี้เราแนะนำว่าป้องกันไว้ดีกว่า
มค่ะ ค่ะสามารถป้องกันได้100%ไหมคะอาจารย์
ของเมืองจริงนะของ กระทรวงสาธารณสุขนะเขาก็ออกรายการทีวีเหมือนกับอย่าง
ครับครับ
ค่ะ
นี้ก็แนะนำว่าชาวบ้านทุกวังนะกบจุกนี้เรียกว่าเหอกู
ค่ะ
อ๋อเหอกู
เหอกู่
เหอกูเท่ากับ1วันเราอยากป้องกันไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไร1วัน2นาที2นาทีก็4 นาที
อืม ค่ะ
อย่างนี้โอกาสเป็นอัมพาตก็น้อยเหลือเกิน
เดี๋ยวอาจารย์ครับ
อืม
ฮะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าการกดจุดสามารถป้องกันโรคอัมพฤกษ์อัมพาตก็คือมันจะช่วยทำให้เส้นเลือดไม่อุดตันได้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ไม่อุดตันที่สมอง
ไม่กี่จุดครับ
มีจุกเหลียวเอง
คือ
ก็ทำง่าย
อ๋อก็คือจุดเหอกู่ที่
ฮะ
ๆจุกนี้ภาษาจีนกลางเรียกว่าเหอกู
อาจารย์บอกเนี่ยนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ผมขออนุญาตจับที่มืออาจารย์นะฮะเหอกู่ของอาจารย์นี่อยู่ตรงนี้
เหอกู แต่เราต้อง สอนให้หาอย่างไงนะแล้วก็มือใส่ทำอย่างนี้
อืม ค่ะ
มือซ้ายนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดดูอยู่ที่ทางบ้านนะครับเราทำไปพร้อมกันอาจารย์คว่ำมือนิดนึงให้กล้องเห็นนิดนึงนะฮะ
มือ ฮะ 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 ฮะฮะฮะอย่างนี้ เซ็ง
อันนี้เป็นความรู้ผมว่า
ฮะ เป็นอย่างนี้แล้วมือขวา
คือ กดไปแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่เป็นอันตราย
100%ไม่มีปัญหา
เอาหัวแม่โป้ง
มือขวาก็เราเห็นเส้นนี้ไหมเห็นเส้นนี้ไหม
หัวแม่มือ
ค่ะ
ครับ
เอาเส้นนี้มาติดไว้เดี๋ยวที่นี่
อ๋อเอาเส้นข้อนิ้วแรกนะฮะข้อ
ติดไว้กับ